อบจ นั้นเป็นของเรา ก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ
จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ส่งผลให้กิจกรรมต่างๆ ในการดำเนินชีวิตแทบทุกอย่างหยุดชะงักลง กระทบถึงการใช้ชีวิต เศรษฐกิจทั่วโลก รวมถึงการเรียนการสอนในโรงเรียนที่ต้องเปลี่ยนเป็นการเรียนผ่านออนไลน์ วัคซีนป้องกันโควิด-19 จึงถือเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้นักเรียนได้กลับไปเรียนรู้ในห้องเรียนอีกครั้ง ซึ่งสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บูรณาการร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี และหน่วยงานสาธารณสุขในจังหวัดชลบุรี มีนโยบายให้นักเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อายุ 12 ปีขึ้นไป รับวัคซีนไฟเซอร์ ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียน สร้างภูมิคุ้มกันแก่กลุ่มนักเรียน อีกทั้งยังลดความรุนแรงจากอาการเจ็บป่วยจากเชื้อโควิด-19 ได้อีกด้วย หากว่าการฉีดวัคซีนเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ตามที่กำหนดไว้ประมาณ 80% ของจำนวนนักเรียนในจังหวัดชลบุรี และคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดชลบุรี ได้มีการประเมินสถานการณ์แล้ว เห็นว่ามีความปลอดภัย จังหวัดชลบุรี จะพิจารณาให้เปิดภาคเรียนตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการให้นักเรียนได้รับวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโควิด-19 เพื่อ
เตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนแบบออนไซต์ต่อไป
วันนี้นะครับก็เป็นการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะครับของโรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งวันนี้ที่โรงเรียนอนุบาลเมืองใหม่ก็จะเป็นโรงเรียนของท้องถิ่นในอำเภอเมืองชลบุรีนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นตามนโยบายของทางรัฐบาลนะครับแล้วก็ของทางกระทรวงสาธารณสุขและก็กระทรวงทั้งศึกษาธิการและก็กระทรวงมหาดไทยนะครับในกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่เราก็เตรียมเป็นการฉีดวัคซีนเพื่อเตรียมการที่จะเปิดเรียนออนไซต์ได้นะครับในอนาคตอันใกล้นี้ต่อไปนะครับก็ถือว่าวันนี้ทางท้องถิ่นจังหวัดนะครับตลอดจนโรงเรียนในสังกัดท้องถิ่นทุกแห่งในชลบุรีนะก็ให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็ท่านผู้ปกครองเองก็สมัครใจยินยอมให้บุตรหลานเนี่ยเข้ามารับวัคซีนในครั้งนี้นะครับซึ่ง วันนี้เราก็ได้มีการเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่นะครับก็สถานที่ของโรงเรียนอนุบาลเมืองใหม่ชลบุรีก็มีความพร้อมที่จะรองรับการฉีดวัคซีนได้อย่างปลอดภัยคิดว่าเราคงจะได้มีโอกาสเปิดเรียนออนไซต์ได้ในอนาคตอันใกล้นี้แน่นอนครับ
จากการศึกษาผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในเด็กและวัยรุ่น พบว่ามีความปลอดภัยสูง ไม่ต่างจากการฉีดในประชากรกลุ่มอายุอื่นๆ โดยอาจเกิดผลข้างเคียงเล็กน้อย ส่วนมากอาการไม่รุนแรง สามารถหายเองได้ใน 1-2 วัน
ในเรื่องของความพร้อมเปิดเรียนเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเราต้องประสานกับทางกระทรวงศึกษาธิการอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในแต่ละโรงเรียนเนี่ยมีมาตรการยังไงบ้างนะฮะหนึ่งในทั้งในเรื่องของการฉีดวัคซีน 2ในเรื่องของโควิด free setting นะฮะว่าทางโรงเรียนทางบุคลากรของโรงเรียนทางผู้ปกครองทางเด็กนักเรียนเนี่ยมีความพร้อมแค่ไหน ซึ่ง โรงเรียนไหนมีความพร้อมนะครับทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดก็จะประสานแล้วก็เราก็จะทยอยให้เปิดเรียนตามปกตินะครับซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเมื่อเปิดแล้วเนี่ยเราจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้มากน้อยแค่ไหนนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าความพร้อมของแต่ละโรงเรียนด้วยนะครับ
อย่างไรก็ตาม หากผู้รับวัคซีนเกิดอาการไม่พึงประสงค์ที่รุนแรง ควรรีบพบแพทย์ หรือรับบริการจากแพทย์ฉุกเฉิน 1669
อบจ นั้นเป็นของเรา ก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ